FC ส่งพระมาถึงแล้วนะ อันนี้เป็นพระ ที่ พี่ FC เนี่ยส่งมานะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะดูนะแป๊บนึง ว่าเขามีอะไรมาบ้างนะในกล่อง นี่เขามี ที่อยู่มาด้วยนะครับ ที่อยู่มาด้วย เผื่อเราดูแล้วไม่ชอบนะนี่ เห็นไหม ให้เบอร์โทรมานี่ธนาคารมานะครับ ยอดเงินมาเรียบร้อยแป๊บหนึ่งนะนี่เดี๋ยวขอปิดไว้ก่อนนะครับ นี่เห็นไหม ก็เดี๋ยวแกะดูกันเลยนะครับ พี่เขาบอกว่าถ้าไม่ถูกใจให้ส่งกลับนะครับ ผมดูจากรูปแล้วเนี่ย น่าจะไม่ได้ส่งกลับนะครับ น่าจะจบเพราะว่าพระมันไม่ได้แพงมากนะครับถ้าผิดพลาดผมรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับองค์ไหนที่ผมดูเป็นนะครับนี่ ดูนะ ว่ามีหลวงพ่ออะไรบ้างนะครับแป๊บหนึ่งโอ้ ขาตั้งกล้องไม่ดีนะครับ เดี๋ยวร้านเสร็จจะซื้อใหม่แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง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  มันล็อกไม่อยู่ซะแล้วเนี่ยขาตั้งกล้อง นี่ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูชิ้นแรกก่อนเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ชิ้นแรก คืออะไร นี่ เป็นหลวงพ่อแพรนะครับ หลวงพ่อแพร นี่โอ้โหซองเดิมด้วยนะ นี่เขาเรียกว่า พระปิดตานะครับ พระปิดตา เดี๋ยวผมจะไปอ่านชื่อรุ่นให้ฟังนะ เขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะโอ้โหซองเดิมๆเดิมๆเลยนะ นี่ โอ้โหใบฝอยเดิมเลย นี่จากวัดเลยนะ นี่วัดพิกุลทองนะครับ นี่นะ ครบไปเนี่ยหรือหายแป๊บหนึ่ง นี่โอ้ครบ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  นี่ เห็นไหม มีใบฝอยเดิมๆเลยเดิมๆเลยนะครับนี่ เป็นพระปิดตา หลวงพ่อแพรนะครับ แบบนี้เนี่ยออกใบเซอร์ได้นะครับ พระปิดตารุ่นนี้ นี่ เดิมเลย สุดยอดมากนะครับ สุดยอดมาก นี่ถือว่าเป็นพระเครื่องที่ น่าใช้นะครับ น่าใช้เป็นพระเครื่องยุคต้นของหลวงปู่นะครับ ของหลวงปู่นะ นี่ถูกใจมาก เก็บไว้ก่อน นี่หนึ่งชิ้นนะหนึ่งชิ้น เดี๋ยวผมต้องทักกลับไปนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวทักกลับไปนะครับ ฟึบฟึบ นี่องค์นี้องค์หนึ่งนะครับ ฟึบ นี่ แป๊บหนึ่ง อันนี้เป็น25 ศตวรรษนะครับ เป็นเนื้อดินนะ หูยองค์นี้สวยมาก องค์นี้สวยมากนะ นี่มีหน้ามีตาด้วย นี่มีจุกนะครับ นี่ที่เขาเล่นเขาจะเล่นมีจุกนะครับ นี่แบบนี้ นี่น่ารักมาก น่ารักมาก จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด เดี๋ยวมาดูอันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูอันนี้ อันนี้ เป็นขุนแผนนะครับเป็นหลวงพ่อแก้วนะ นี่มีเนื้อเขียวด้วยนะครับมีเนื้อเขียวด้วยแป๊บนึงเดี๋ยวส่องดูก่อนผมส่องก่อนนะว่าดีหรือเปล่า แป๊บนึง นี่ อันนี้นะครับ ผมดูยังไม่ชอบนะแต่ผมตกลงกับพี่เขาไปแล้วนะครับนี่สองทั้งหมดเลย3ชิ้นทั้งหมดนี่นะครับแต่อันนี้ เดี๋ยวต้องเก็บไป ศึกษานะครับนี่แบบนี้มีเกสแล้วนะครับนี่ ก็ได้2ชิ้นนี้นะครับ2ชิ้นนี้เดี๋ยวยังไงผมโอนไปนะครับ